เวลาช่วงนี้สำคัญที่สุดเลยเราต้องเอาเวลาที่ตรงนี้ทำประโยชน์ให้ได้ที่สุดทำอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคม คีโมเข็มแรกอยากตายสารภาพเลยเพราะมันเจ็บป่วยมากมันทั้งฉีดยาแล้วเราก็จะผ่าตัดมา100 กว่าเข็มมันก็เลยอะไรที่ว่าโอ้โหชีวิตที่ทำไมมันป่วยขนาดนี้มันต้องเจ็บขนาดนี้เลยเหรอจากที่แข็งแรงมาตลอดนะก็แค่ปวดหลังตามภาษาช่างภาพอ่ะ โทรหาประธานชมรมเลยบอกเขาเลยไม่อยากอยู่แล้วพี่ไก่ก็บอกอาจารย์อาจารย์อยู่เธออะไรอย่าพวกไปคิดนะเพราะว่าอาจารย์จะมีประโยชน์ต่อวงการถ่ายภาพ เราก็บอกเหรอถ้าอาจารย์ไม่อยู่ตรงนี้มันไม่มีไง พอเข็มสองพอตรวจเลือดผ่านอะไรอย่างเงี้ย คนไข้ข้างๆอ่ะเขาเห็นยาเขาก็อาเจียนเขาบอกโดน16 เข็มอุ้ยเรายังดีคนอื่นตั้งเยอะแยะเราจะท้อทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็ฮึดสู้แล้วอีตอนที่คีโมเนี่ยลูกศิษย์รอเต็มหน้าห้องเลยอ่ะหมอยังบอกเลย ทำไมอาจารย์เกษียณแล้วยังมีลูกศิษย์มาหาขนาดนี้ต้องมีอะไรดี ตัวเองอาจจะตามไม่ทันแล้วเพราะว่าเราเป็นครูโบราณที่สอนตั้งแต่กล้องฟิล์มการใช้ห้องมืดการอัดขยายภาพตอนนี้ระบบมันใหม่ขึ้นแต่เผอิญพอสอนแล้วลูกศิษย์คนนี้จะดูแววว่าเอ้ยเธอเก่งอันนี้นะเข้ามาช่วยกันสนุกลูกสอนให้ดูคอร์สหนึ่ง เราจะช่วยลูกเวลาลูกติดขัดตอนนี้ ได้หลายคนเลยที่ผ่าน แล้วเขามีจิตอาสาที่มาช่วยตรงนี้มันก็เลยเป็นอะไรที่ มันเป็นความสุขตรงนี้แหละถ้าใครไม่รู้ว่าทำไมถึงได้สุข ซึ่งความจริง เงินไม่ได้นะแต่มันได้ความสุขทางใจอะว่าได้ตอบแทนบุญคุณแผ่นดิน ไม่ได้กินเงินเดือนบำนาญเปล่าๆอยู่เฉยๆมีเงินกินแล้วก็มาสอนวิชาที่เราเรียนจบมาแล้วเราก็ได้ใช้วิชานี้มาถ่ายทอดลูกศิษย์เพื่อให้ลูกศิษย์มีงานมีการทำและลูกศิษย์ได้มีอะไรที่เขารักแล้วได้ถูกต้องตามวิชาการอะไรพวกนี้ มิตรภาพสำคัญที่สุดความจริงเราไม่ใช่คนรวยแต่การที่เราสร้างสังคมที่ดีได้มิตรที่ดี มันคุ้มนะเหนื่อยก็จริงแต่จากความสุขมันบอกกันไม่ได้นะ เหนื่อยแต่มีความสุขอันนี้ดีกว่าดีกว่าอยู่บ้านเฉยๆมันป่วยนะ ถ้าเราเกษียณแล้วนะ โอกาสทำอะไรได้ทำเถอะอย่าไปนั่งอยู่เฉยๆมันหายใจไปวันๆหนึ่งมันเปล่าประโยชน์เวลาเป็นของมีค่านะเวลาช่วงนี้สำคัญที่สุดเลยเราต้องเอาเวลาที่ตรงนี้ทำประโยชน์ให้ได้ที่สุดทำอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเป็นประโยชน์กับตัวเองคือตัวเองมีความสุขทำไปเถอะแต่อย่าเดือดร้อนนะจำได้เลยอย่าเดือดร้อนทำพอประมาณแต่ได้ช่วยคนอื่นเยอะๆแล้วก็เขาพ้นทุกข์เนี่ยแหละเกิดมาไม่เสียชาติเกิด ถ้าเรามีขวัญและกำลังใจโลกมันสู้เราไม่ได้นะ แต่พอเป็นแบบนี้ก็เลยฮึดสู้ว่าคนเราเกิดแก่แล้วเจ็บแล้ว เราเตรียมตัวตาย ก่อนจะตายทำอะไรให้มันเต็มที่ สร้างอะไรมีประโยชน์ทำทันทีก่อนที่เราจะทำไม่ได้ สู้เถอะค่ะ ทุกคนต้องมีโรค ประจำตัว มีแล้วถ้าเราไปท้อถอยกับมัน ถ้าเราไปยอมแพ้มัน เราจะต้องแพ้มัน เราต้องไปกับมัน แต่นี่เราอย่ายอม สู้กับมันซะ แล้วมันจะแพ้เรา